คุณสบายดีไหม ฉันชื่อเนเรและวันนี้ฉันจะบอกคุณทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับ Genesis Cap ก่อนที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ดังนั้นโปรดติดตามชมจนจบวิดีโอนี้โปรดใส่ใจกับคำเตือนที่ฉันนอต้องแจ้งให้คุณทราบ หากคุณต้องการซื้อ Genesis Cap จริงๆ โปรดระมัดระวังเว็บไซต์ที่คุณจะซื้อดังนั้น หากคุณต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้โปรดแน่ใจว่าคุณซื้อบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการหลายคนผิดหวังกับผลิตภัณฑ์นี้ เมื่อพยายามซื้อผลิตภัณฑ์นี้บนเว็บไซต์อื่น ที่ไม่ใช่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการคุณต้องซื้อผลิตภัณฑ์นี้บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและเพื่ออาช่วยคุณฉันได้ทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้านล่างในคำอธิบายของวิดีโอนี้ คำเตือนที่สำคัญมากอีกประการหนึ่ง ระวังผู้ที่บอกว่าตนใช้ Genesis Cap ทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ใช้ Genesis Cap มีประโยชน์หรือไม่ได้ผลจริงเหรอ ใช่ผู้คนหลายพันคนใช้ Genesis Cap และหลายคนมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อใช้ Genesis Cap ฉันสังเกตเห็นการสูญเสียการได้ยินของฉันเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ฉันมองหาทางเลือกอื่นนอกเหนือ จากการใช้เครื่องช่วยฟังที่น่ากลัวเหล่านั้น และหลังจากการค้นคว้ามากมายฉันพบ Genesis Cap เพื่อแก้ไขปัญหาของฉัน ฉันตัดสินใจทดสอบ Genesis Cap และในเดือนแรกฉันสารภาพว่าฉันรู้สึกผิดหวังมาก เนื่องจากฉันไม่เห็นผลที่สำคัญใดๆ เนื่องจากฉันได้ซื้อการรักษาเป็นเวลา หก เดือน และเป็นเพียงหลังจากนั้นเท่านั้น เจ็ดสิบ วันที่เริ่มเห็นผลเป็นที่น่าพอใจฉัน ใช้ Genesis Cap เป็นเวลา หก เดือน และปัญหาการได้ยินของฉันก็หายไป ก่อนที่จะใช้ Genesis Cap ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องยากสำหรับฉันมีคนคุยกับฉัน และฉันก็ขอให้พวกเขาพูดซ้ำสองหรือสามครั้ง โดยเฉพาะที่ทำงานของฉันผู้คนจะตะโกนใส่ฉันมันยากมาก แต่หลังจากที่ฉันเริ่มใช้ Genesis Cap ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตอนนี้ผู้คนได้เรียนรู้ที่จะพูดเบาๆกับฉันนิดหน่อย เพราะฉันได้ยินได้ดีมาก ผลลัพธ์นี้เป็นผลมาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ในแต่ละวัน และการนำหลักปฏิบัติเพื่อสุขภาพมาใช้ในชีวิตของฉัน หลังจากดูวิดีโอนี้คุณสามารถคลิกที่คำอธิบายด้านล่าง และไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเพื่อดูด้านในของขวดแต่ละขวดของ Genesis Cap ฉันตัดสินใจบันทึกวิดีโอนี้ เนื่องจากมีหลายคนถามว่า Genesis Cap ใช้งานได้หรือไม่และปลอดภัยหรือไม่ ใช่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงกับผลิตภัณฑ์นี้ ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้ เพียงเท่านี้สำหรับรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอ และหากคุณมีคำถามใดๆ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นในวิดีโอได้เรายินดีที่จะช่วยเหลือคุณ